สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่หน้าวัดพระแก้วเนาะพี่น้อง ในวันเฉลิม พระชนมพรรษาพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะทุกคน นี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง อ่าบรรยากาศเนาะทุกคน นี่ มาเบิ่งอ่า ฝรั่งเนาะพี่น้องฝรั่งต่างชาติเขามาเห็น อ่า อันนี้เนาะพี่น้อง มุติพากันห่มเลยพี่น้องฝรั่ง โอ้พี่น้อยฝรั่งต่างชาติ ขนาดอยู่อ่าชายแดนเนาะพี่น้องมีการกระทบกระทั่ง กับประเทศเพื่อนบ้านเนาะพี่น้องแต่ว่านักท่องเที่ยว ก็ยังหลายยังคึกคักนะพี่น้องนี่เบิ่งเอานี่ ป๊อด พี่น้องเอ๋ย นี่พี่น้องเอ๋ย ชาวต่างชาติ โอ้ยพี่น้องมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยทุกคนเลย อันนี้คืออยู่หน้า วัดพระแก้วนะทุกคน คนฝรั่ง เต็มพี่น้องเอ๋ยมาท่องเที่ยวประเทศไทย หน้าวัดพระแก้วนะทุกคน คนนะ นักท่องเที่ยวชาวชาวต่างชาติ แต่ว่าบ่าวทองก็มา ประมาณสิบโมงนะพี่น้องพระเจ้าก็กลับเบิดแล้วทุกคนเลย นี่บรรยากาศประมาณนี้นะทุกคน พาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศรอบๆนอก อ่าวัดพระแก้วนะทุกคนนี่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะพี่น้องหลายเต็มอยู่ทุกคนเลย เหมือนสิว่า อ่าอาตี้อาหมวย ฝรั่งหรือว่า อ่า พม่านะทุกคนพี่น้องเต็มเลยไม่ใช่ชาวต่างชาตินะทุกคน ขนาดอนนา ทางชายแดนนะทุกคนทางชายแดนมี ปัญหาระหว่างประเทศนะพี่น้อง กระทบกระทั่งสู้รบกันนะทุกคนแต่ว่านักท่องเที่ยว ก็ยังลังมาไหลมาเที่ยวประเทศไทยนะพี่น้องเพราะว่า เมืองไทยเขา อ่าป้องกันเรื่องความ สะดวกสบายนะทุกคนนักท่องเที่ยวอ่ะ ลังมาไหลมาไปเลยพี่น้องไอ้คน โอ้พี่น้องไอ้ ตอนนี้ก็โดนเติบ ปีหนึ่งเนาะพี่น้องที่บ่ท่องบ่ได้มาเนาะทุกคนบ่ได้มา นี่พี่น้องส่วนทางนี้ก็จะเป็นอ่า กระทรวงกลาโหมนะทุกคนกระทรวงกลาโหม
太太久啊，一点钱啊。
อาที่อาหมวย ชาวจีนเนาะพี่น้องเต็มเลยพุ่นมาเที่ยวประเทศไทยโอ้ โห เพราะว่า เขามาเขาเจ้ามาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยมัน ปลอดภัยเนาะพี่น้อง เจ้าหน้าที่เขาเขาเจ้าอำนวยความสะดวกในการ ความปลอดภัยให้ชาวต่างชาติพี่น้องโอ้เต็มเลย คุณน้าพี่น้องทางเข้า ทางเข้านวัดพระแก้วทุกคนเอ้ย เกือบแตกเลยทุกคนเลยคน คนนะ ป้าทุก พี่น้องเอ้ยคุณ ฝรั่งต่างชาติเต็มเลย เต็มเลย อ่าตรงมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ประชาชนทุกคน เต็มเลย อ๋อ คน ฝรั่งต่างชาติเต็มเลยคน อายา ท่านผู้ชม คนเบิ่ง คนที่เขาไปกับเขาไปคนที่ออกมาก็ออกมาแล้วทุกคน คน เมืองเอาทุกคนเลย คน มา ท่านผู้ชมไหม เต็มเลยคุณ คนที่กำลังเขาไปก็เขาไปคนที่ออกมาก็ออกมาทุกคนคนมาท่องกะที พาทุกคน ย่างเลาะเลาะรอบรอบอยู่ด้านนอกก่อนนะทุกคนอุ้ยสาวต่างชาติเต็มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยสอนแห้งพี่น้องเอ้ย ฝรั่งต่างชาติอาทิอาหมวย คนนะพี่น้องเอ้ย อ๋อท่านผู้ชม คน เบิ่งเอา โธ่ท่านผู้ชมเอ้ย ฝรั่งต่างชาติก็หลายอาทิอาหมวยก็เยอะ พม่าก็แยะเต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยคุณเอิงเอาคุณเอ้ยท่านผู้ชมเลย อ๋อ ยางแทบที่บ่ได้เลยทุกคนเลย เต็มแห้งมือนี่ หลายคักหลายแห้งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปะท้อง มา ตอนสิบเอ็ดโมงนะพี่น้องยังหน้าแน่นขนาดนี้นะทุกคน ยังหน้าแน่นขนาดนี้ คนนะป้าต้องท่านผู้ชมเลย โอ้ บ่ต้องยางจน เกือบรอบวัดพระแก้วแล้วนะทุกคนจนฮอด อ่า จนฮอด ตรงแยก สนามหลวงนะทุกคน ไอ้โอ้โห
ว่าเสมา
ไอ้ยา ทุกคน มาท่องเที่ยว นี่แต่อาตีอาหมวยทุกคนเต็มเลยอาตีอาหมวย อ๋อ ชาวจีน คนอ่ะอ๋อ อันนี้บ่ท้องเดินมาทั้งข้างนอกนะพี่น้องรอบๆรอบๆนี่ส่วนทางนั้นนะพี่น้องก็จะเป็นอ่าท้องสนามหลวงนะทุกคนท้องสนามหลวงฝั่งนั้น คือว่าโดนเติบที่บ่ท้องไม่ได้มา ปีหนึ่งครบครบรอบปีหนึ่งนะทุกคนครบรอบปีหนึ่ง นี่ อ๋อ ว่า ไอ้ ตกแต่งอย่างสวยงามเนาะพี่น้องเพราะว่าวันนี้เป็น วันเฉลิม พระชนมพรรษาเนาะของในหลวงรัชกาลที่เก้านะทุกคน นี่ อ่าถูกท่านผู้ชมนี่ฝั่งนั้นเป็นท้องสนามหลวงทุกคนเลย บ่าวทองก็สิพาทุกคนเดินเลาะรอบ อ่า วัดพระแก้วนะทุกคน เพราะว่าบ่าวทอง บ่ได้เข้าไปข้างในทุกคนพุ่นฝรั่งโอ้ยเต็มเลย ฝรั่ง ไอ้ยาทุกคนแกเตียมวยฝรั่งต่างชาติ เต็มเลยพี่น้อง จังไดจังว่าไอ้ต่างชาติเขา มักมาเที่ยวมา อ่าเข้ามาประเทศไทยเพราะอย่างก็เพราะว่าประเทศไทยมันปลอดภัยอะทุกคน นี่ เมืองตีอำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้ชาวต่างชาตินะทุกคนไผสิบ่อยากมาเนาะทุกคนเด้ ชนชน อ่าทุกแต่งความสวยความงามทุกคนเนี่ยอลังการมากๆเลย ก่อน เมืองตี มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเอ้ยโดนๆนานๆที่ได้มาที่ นี่พี่น้องเอ้ย สาธุ ฝรั่งเต็มเลย ฝรั่งต่างชาติพี่น้องเอ้ยเต็มเลย ฝรั่งเขาชอบแบบนี้ทุกคนคน เต็มเลย อ๋อตกตกแต่งอย่างสวยอย่างงามอย่างหรูอย่างหรา อย่างอลังการเลยนะทุกคนเบิ่งเอา นี่สวยงาม อลังการมากๆทุกคนเลย นี่มังนี่ก็จะเป็นอ่าตรงที่ ลงไปทางอ่า อุโมงค์นะทุกคน มันจะมีอุโมงค์มีอ่านี่อยู่ อยู่ตรงใต้ดินนะพี่น้องมันจะโอ้โหดูราอลังการขนาดนี้พี่น้องเลยนี่ ตรงที่เขาเจาะลง อุโมงค์ชั้นใต้ดิน นี่ บ่น่าเชื่อนะพี่น้องว่ามันสิมีอุโมงค์อุโมงค์ อยู่หมองนี้มันจะเป็นอุโมงค์เด้ แบบยิ่งใหญ่อลังการเลยนะทุกคนเพราะว่ามันจะมีห้องน้ำมีที่นั่งเล่นมีที่ ลงไปข้างในมันเย็นฉ่ำเลยทุกคน ป๊าดโถพี่น้อง บรรยากาศท้องสนามหลวงหรือว่ารอบๆวัดพระแก้วนะพี่น้อง คน ไอ้ยา ท่านผู้ชมเลยคน มีแต่ ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดท่านผู้ชมเลย มื่อนี้บ่ต้องเอาได้มา อ่า วัดพระแก้วนะทุกคนแต่ว่าบ่ท่องบ่ได้เข้าไปข้างในนะทุกคนเพราะว่าบ่ท่องมาอยู่ เดินมาแถวรอบนอกนะทุกคนบ่ได้เข้าไปข้างใน แต่ว่า ก็สุดยอดอีหลีนะพี่น้องคนก็หลายแห่งหลายคักอีหลีพุ่น นี่พี่น้องเอ๋ยนี่คือทัวร์จีน ทัวร์จีนเขาจะมาเที่ยว วัดพระแก้วนะทุกคนคนเต็มเลยพุ่น ย่างใส่ลายเลยพี่น้องเอ้ยคนเบิ่งเอาเบิ่งเอานี่พี่น้อง คนทวนทั้งนั้นนะพี่น้องเอ้ยก็จะเป็นอ่า ทางในวัดพระแก้วนะคน อ๋อตัว ว่าเป็นบุญตาเนาะพี่น้องที่ได้มา เที่ยวมาชมมาเบิ่งเนาะความสวยงามความอลังการของ ท้องสนามหลวงของวัดพระแก้วนะคน คนก็หลายเยอะแยะมากมายนะทุกคน เอาท่านผู้ชมเอ๋ยสำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองกศิลา ท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมักกับฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะท่านผู้ชม สิ่งที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวทองได้เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ กด อันนี้คือทางเขาทุกคนเนี่ย